สวัสดีครับ พูดคุยกับทุกท่านกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะครับซึ่งหลายตอนที่ผ่านมานะครับก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดกับชีวิตประจำวันนะครับเราควรที่จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เรื่องของธรรมชาติเนี่ยนะครับได้บำบัดดูแลสุขภาพของแต่ละท่านกันนะครับได้พูดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็หลายเรื่องนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้สุขภาพของทุกท่าน เป็นสุขภาพที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพดีกันทุกๆคนเลยนะครับครั้งนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของธรรมชาติบำบัดกับชีวิตประจำวันนะครับจะพูดคุยกับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการล้างพิษ นะครับแม้ร่างกายเราจะสามารถขับพิษได้ด้วยตนเอง แต่ในสภาวะที่ร่างกายได้รับพิษมากเกินไปร่างกายอาจชำระล้างได้ไม่ทัน เราควรหาวิธีการอื่นๆเพื่อเกื้อหนุนให้ร่างกายขับพิษได้มากยิ่งขึ้น การล้างพิษมีหลายวิธีครับเช่น การกินอาหารให้น้อยลง การกินอาหารที่มีกากใยการอดอาหาร หรือการกินอาหารเพียงชนิดเดียวในหนึ่งวันเช่นกินฝรั่งอย่างเดียวกินผักบุ้งอย่างเดียวเป็นต้นนะครับก็จะทำให้เกิดการล้างพิษได้นะครับวิธีการที่หนึ่งเลยก็คือการอดอาหาร ความสำคัญของการอดอาหารนะครับ การอดอาหารเหมาะสำหรับคนที่มีความคุ้นเคยหรือมีพลังใจที่จะอดเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่พร้อมนะครับก็ไม่ควรอด การอดอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากช่วยให้อวัยวะในการย่อยได้หยุดพัก เพื่อร่างกายจะได้ส่งพลังงานทั้งหมด ไปที่การขับพิษและเยียวยาร่างกาย การอดอาหารเพื่อล้างพิษไม่ควรอดเวลาในใจที่ยังนึกถึงอาหารอยู่ หากจะให้ดีเราควรฝึกอดใจก่อน ให้เป็นไปตามธรรมชาติ หากเป็นไปได้ก็ควรที่จะอดควบคู่กับการภาวนา การอดอาหารแรกเริ่มเนี่ยให้กินผลไม้หรือดื่มน้ำผลไม้ไปก่อน สำหรับคนที่ป่วยไข้มาเป็นเวลานานหรือคนสูงอายุ จะไม่ให้อดอาหารด้วยน้ำเปล่าเพราะกระบวนการขับพิษอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรุนแรงเกินกว่าผู้ป่วยจะรับไหว คนไข้แบบนี้นะครับ จะแนะนำให้อดอาหารด้วยน้ำผลไม้ โดยมากก็จะเป็นน้ำส้ม น้ำส้มโอ น้ำสับปะรด น้ำมะม่วง ทุกอย่างเจือจางด้วยการผสมน้ำเปล่า1 ต่อ 1 ส่วน วิธีการอดอาหารนะครับสมมุติว่าการอดอาหาร1วัน ต้องการอดอาหาร1วัน การอดอาหาร1วันเนี่ยเป็นวิธีการล้างพิษแบบเฉียบพลัน ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในกระบวนการล้างพิษ ไม่จำเป็นต้องเตรียมร่างกายก่อนอด เพราะเป็นการพักร่างกายในช่วงสั้นๆเท่านั้น อาจดื่มน้ำเปล่าโดยดื่มตามความต้องการของร่างกายไม่มากหรือไม่น้อยเกินไป แต่ถ้าอดด้วยการดื่มน้ำผลไม้ไม่ควรดื่มเกิน4แก้วต่อวัน ควรอดให้ครบ24ชั่วโมงครับ เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายจะเริ่มสะเทินพิษ ช่วงแรกอาจจะหงุดหงิดบ้างงุ่นง่านหรือปวดหัว แต่จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงผ่อนคลายกลับมีพลัง เพราะร่างกายสะอาด ถ้าทำได้เดือนละ4ครั้งนะครับ หรือสัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ยจะดีต่อร่างกายมาก นะครับ เป็นการอดอาหาร1วัน การอดอาหาร3วัน ในการอดอาหาร3วันเนี่ยเราควรต้องเตรียมร่างกายก่อนการอด เช่นวันที่1ถึงวันที่2เนี่ย อาจจะเป็นผลไม้ วันที่3ถึงวันที่4น้ำผลไม้หรือน้ำมะพร้าวไม่ควรเกิน4แก้วต่อวัน วันที่5 6 7น้ำเปล่าให้ดื่มเมื่อร่างกายต้องการเท่านั้น ดื่มเพียงเพื่อดับกระหายอย่าดื่มให้อิ่ม ถ้ารู้สึกเหนื่อยมากอาจดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำเปล่าได้ แต่ห้ามใส่เกลือเด็ดขาด แต่อาจใส่มะนาวได้ ห้ามเกิน3แก้วต่อวัน วันที่8ถึงวันที่9น้ำผลไม้หรือน้ำมะพร้าว วันที่10วันที่11ผลไม้ วันที่12ถึงวันที่13ผักสดผักต้ม วันที่14กินอาหารปรุงสุกกับผักต้มได้ในช่วงเวลากลางวัน กินข้าวแต่น้อย หากกินมากเกินไปร่างกายจะปรับไม่ทัน ทำให้เกิดอาการอึดอัดแน่นท้องเป็นความรุนแรงต่อร่างกาย หลังจากอดอาหารแล้วหากดื่มน้ำไม่ได้ ปวดท้องหรือมีปัญหาอาหารไม่ย่อย ให้ดื่มน้ำเบวอเตอร์ ก็คือเบวอเตอร์ก็คือนมจืด1ส่วน ผสมน้ำ1ส่วน บีบมะนาวเล็กน้อยนมจะแยกตัวจากน้ำให้กรองด้วยผ้าขาวบางเพื่อแยกเอาไขมันออก เหลือไว้แต่น้ำนมส่วนที่ดีดื่มขณะที่ยังอุ่น นะครับ ข้อควรปฏิบัติในระหว่างการอดอาหาร 3 วันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ควรเลือกสภาพแวดล้อมที่ดีและเอื้อต่อการอดอาหาร ไกลจากสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการอด เคลื่อนไหวกายให้น้อยที่สุด คิดให้น้อยที่สุด สำรวมกาย วาจา ใจ ไม่ควรแม้กระทั่งอ่านหนังสือ เพราะการเคลื่อนไหว การคิด การอ่าน เป็นเหตุให้ร่างกายใช้พลังงานมากเกินไป ทำให้ร่างกายเยียวยาตนเองได้ไม่เต็มที่ อาบแดดเช้าเย็นครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง พอกโคลนที่ท้องเพื่อดูดพิษออกจากร่างกาย นวดสัมผัสเพื่อผ่อนคลายจิตใจ ก่อนอดอาหารควรรู้ให้แน่ชัดว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะระหว่างอดอาหารเนี่ยอาจจะหงุดหงิด การนวดเป็นการผ่อนคลายวิธีหนึ่ง ใช้เฉพาะบางรายเท่านั้นนะครับ ถ้าเครียดอาจแช่ขาในน้ำอุ่นๆ หลีกเลี่ยงการทำงานที่ต้องใช้แรง ทำจิตใจให้สะอาดต้องมีความหวังและมั่นใจว่าทำได้ การอดอาหารร่างกายมีการจัดปรับตัวเอง ดังนั้นภายในเวลา3วันแรกจะรู้สึกทรมานที่สุด แต่หลังจากนั้นจะทำได้ คนปกติจะทำได้ยากกว่าคนเจ็บป่วย ระมัดระวังนะครับในเรื่องการสนทนากับผู้ที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องนี้นะครับเพราะจะทำให้ไขว้เขวได้ ถ้าจำเป็นนะครับต้องพูดตั้งสติให้มั่นคง ถ้าหากว่า หัวใจเต้นเร็วขึ้น ปัสสาวะหรือไม่สบายตัวไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเป็นเรื่องปกติของการอดอาหาร และในระหว่างที่อดเนี่ยนะครับหากร่างกายมีอาการบางอย่างนะครับเช่น น้ำมูกไหลมีเสมหะหรือเป็นไข้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการรักษาแบบธรรมชาติบำบัด โรคภัยต่างๆจะได้รับการเชื้อเชิญออกมา การเป็นไข้นะครับคือขั้นสุดยอดของกระบวนการบำบัดเลยล่ะครับ เพราะนั่นหมายถึงว่าร่างกายของเรากำลังทำหน้าที่ปกป้องตัวเอง เป็นเรื่องที่ควรยินดีมากกว่ายินร้าย ถ้าอ่อนเพลียจนถึงขั้นเป็นลม ควรหยุดการอดทันทีด้วยการดื่มน้ำผลไม้หรือน้ำมะพร้าวให้ค่อยๆจิบนะครับ หรือให้ร่างกายได้จัดปรับตัวเองตามความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเป็นอยู่ แล้วเข้าสู่กระบวนการเลิกอด ไม่ต้องตกใจนะครับ หากน้ำหนักลด น้ำหนักจะลงมากในช่วงของ 5 วันแรกเท่านั้น เมื่อกลับมากินตามปกติน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเอง เมื่อกินอาหารตามหลักธรรมชาติต่อไป น้ำหนักอาจจะลดบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะส่วนที่หายไปคือส่วนเกินของร่างกายนั่นเอง ผอมแต่ร่างกายแข็งแรงดีกว่าอ้วนแล้วยังมีโรคภัยรบกวน ข้อควรระวังนะครับ ถ้าจะอดเพียง1วันเนี่ยนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเตรียมร่างกาย แต่ถ้าจะอดหลายวันเช่น3วัน ควรจะต้องมีการเตรียมร่างกายก่อนนะครับ แล้วหากต้องการที่จะอดถึง7วันเนี่ย ควรอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญ ความยากของการอดอาหารอยู่ที่ขั้นตอนในการเลิกอด ในช่วงเตรียมความพร้อม ร่างกายจะกลับไปกินอาหารตามปกตินั้น เรามักจะทนกิเลสของตนเองไม่ไหวนะครับ กินอาหารหนักโดยที่ร่างกายยังไม่พร้อมรับ การอดอาหารจึงควรมีพลังใจที่เข้มแข็ง เดี๋ยวอดเดี๋ยวกินแบบสุ่มสี่สุ่มห้านั้น ระบบการทำงานของร่างกายจะปั่นป่วน เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติบำบัดในเรื่องของการอดอาหารนะครับ การอดอาหารเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นได้เยียวยาตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะฝึกได้ก็ลองดูนะครับ สักเริ่มต้นด้วยมื้อหนึ่ง 2 มื้อ 3 มื้อนะครับ 3 มื้อก็เป็น 1 วันนี่นะครับ เริ่มจาก 1 วัน 2 วัน ค่อยๆลองดูนะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานั้นนะครับ ได้มีโอกาสได้พักผ่อนนะครับ ได้พักผ่อน ได้มีโอกาสได้เยียวยาตนเองนะครับ ด้วยวิธีการอดอาหารนะครับผม